สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหมอลำซ้ำเศร้า Channel ครับรายการหมอลำพาเลาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะดำนาผงครับนาแห้ง ได้ยินข่าวว่าพายุมันที่เข้าครับก็เลยโลกาลัดพี่น้องเป็นกรรมเป็นเวรเลยพี่น้องมื้อนี้ครับ พอดีได้แรงงานพม่ามาสองคนครับมื้อนี้ครับ มีผู้บ่าวเล็กครับ เออกับผู้บ่าวกล้วยครับ แล้วก็ ทั้งผมเจ้าของนาคนครับผมครับ ให้รถเพิ่นมาไถไว้ประมาณสองงานครับโลกาได้ร้อยหนึ่ง ติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ดำหน้าผงครับเอาบักยางหางเลยครับ เอาเต็มที่เลย
น้อยใส่เบ็ดกบ
แรงงานกับไปเอื้อนเอาอยู่ข้างทางเลยครับวันนี้ครับ มาสิมาดำเอาเองคือสิบ่แล้วครับ เอาติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เอาสีสาธิตการดำหน้าผงให้พี่น้องเบิ่งครับ เอามือกล้องครับ เอาบอกเอาบอกยางห่างเลยครับพี่น้องครับ พอพอดียานกาพอพอซึ่งอยากให้มันเลี้ยวนะครับ ดำพบ
ต้นไหนล่ะ
บริษัทกระลงครับพี่น้องครับเอาครับเอาไปเลย พอดีวัน วันไปเร็วครับมันเกิดว่ามันตาย มันแรง น้าทงนี้กับน้ำหวยบ่มากครับพวกผมไปเด็ดขาดครับ น้ำดีพี่น้องครับขันมีน้ำเปลี่ยนด้วยนี่ น้ำลาผงแดดๆครับพี่น้องครับ มามากันน้าผมบริษัทกระลุงครับอันนี้พ่อสักพ่อซ่าเอาเจ้าที่ไปเลย
ไม่แข็ง
ดำดำไปเลยครับ
ไม่แข็ง
รถคนรถปั้นให้มาเท่านี้
ผู้ใดปั้นให้
เอา
ไม่บ้านเลย
ยอด ยังมาเท่านี้นะครับ ยังเท่านี้นะครับเพื่อก่อนครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ครับรู้รู้รู้สึกอะไรครับว่าดับหน้าผมวันนี้
รู้สึกว่า แดดครับ
เบิ้งก่อนครับ
รู้สึกว่าแดดจังครับเลยครับ
เอาเรามาขวดใจนึงเรามาขวดใจนึงสิพ่อพ่อมันนี่
ฮ้อนก็ฮ้อนครับ บ่พอหรอกครับมันฮ้อน
บ่ เราขวดใจนึงกันพ่อพ่อพ่อนะ แรงงานพม่าครับ
มันใส่พลังงานหลายครับเหี่ยแตกหลายต้องกินเราหลายๆด้วยครับ
กะว่ากะว่าดำเร็วๆค่อยไปนั่งกินเนาะ
ครับ
เก๋ขึ้นที่เลี้ยวอยู่
มันใส่พลังงานหลายต้อง
เดี๋ยวนี้มันไปไกลเกินหรอกครับ แต่ลุงบ่ทันได้พอชั่วโมงดอกลุงจะเริ่มดำ ไปมองดำก็เลี้ยวบ่ไหล
ปืนมัดกาเพื่อนนี่ครับเนี่ย เพื่อนมัดกาอยู่ครับนี่
เอาติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นะครับกันราคามันมีมีฝนมานะครับมันได้เกี่ยวเดี๋ยวผมสิรีวิว ตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ดำนาแห้ง น้ำบ่มีน้ำครับพี่น้องครับวานไปแล้วมัน ตายมันแรง เดี๋ยวถ้า ถ้ามันมีฝนมีอย่างมาครับมันได้เกี่ยวเดี๋ยวผมสิรีวิวพี่น้องในเบื้องอีกรอบหนึงนะครับขันมันได้เกี่ยวอีหลีขันเป็นเรื่องบุญได้เกี่ยวครับ คลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้สำนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องครับคลิปนี้ไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ